เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนกับ อืม ไอหัวกะโหลกหรือเปล่า
อ้าลม
ยิง นี่แน่ เฮ้ย ผมจะเต็งข้าวผมยกไม่ขึ้นพี่ เต็งปลอม
อะไรอ่ะ อ๋อมันลอยอยู่นี่ ระวังระวัง
<laughs> ผมสเต็งเก้าผมยกของไม่ขึ้นเลย
อะไรพี่โอ
ชาร์จปืนอยู่ กระสุนหมด
อ๋อ
เฮ้ย นึกว่าใครเขาขี่บิ๊กไบค์มาจากไหนแงนแงน
กล้าเลยยกได้เลย
เออระวังโอ้ยระวัง
ใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็น
คือมองทางไม่เห็นไม่เงยหน้าอยู่
วางข้างบนได้พี่ไปเลยไปเลย วางข้างบนรถได้ <laughs> เวียง
นี่นี่
เวียงกันวางอีก
เอ้ยอะไรอ่ะเออระวังเรื่อยระวังเรื่อยข้างหลัง
สตาร์ทเครื่องรอแล้วนะสตาร์ทแล้วนะ
อืม เออระวัง
เฮ้ย
ไอ้ตัวอะไรอะนมนมนม
เอ้ยลงมาลงมา
เอา
เอา
เอ้า
โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้ย ไอ้กระเด็นเข้าหน้ากูเฉยเลย
เฮ้ยตัวกระโหลกมา
เอ้ยอะไรมา
ตัวกระโหลกมาพี่
อ้า
มันล้มมันล่วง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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นม นมเต็มเลย
เหี้ยนมอย่างเยอะเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่า
นมยานมยานมยมยา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปขาย มันตายได้ยังเนี่ยทุกคน
เออ เฮ้ย
มันสลบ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 อีกรอบ
โอ้ยโอ้ยแบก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 
ตัว
เอาเลย
เออกำไร
ลูกกระตา
เลยฮะ โอ๊ย เกือบ
ได้ได้ได้เฮ้ยไอตู้น้ำแข็งมันจะไม่ได้ปะ
ได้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 
โอเค
แต่ไอ้ตู้ขาวๆน่ะได้ไหม
ได้ได้พี่ได้ ดีไง
โอเค
โตรวย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้หน้าขาว
มันมีคนเปิดมีคนโดดโดดไปแล้วโดนกินปะ
เออ เออเออเออไอ้หน้าขาวมาไอ้เหี้ยมันกัดร้อยหนึ่งแต่ เนี่ย
มันสลบมันสลบมันสลบ ลุม
เออ
เออ
เออ เออ
เออ
อ่ะ <laughs> ยอด
รับไป
เฮ้ยชั้นบนมีของพี่ยกไม่ไหว
ไป
มันมีกล่องอะไรไม่รู้
ไปทางไหนวะ
สเต็งปลอม
ของแดงอยู่กับเหมยไม่ใช่เหรอใช่ปะ ไม่เหมยไปเอาก็ได้
ยกมันแล้วนะข้างบนโอ้
อ้าว อยู่ห้องไหนอะ
ยกไป ยกยกไปแล้วนะ
อ๋ออยู่ชั้นล่างของอยู่ชั้นล่าง
อยู่ชั้นล่าง
แค่กล่องเดียว
พี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ลองมายกดูหน่อย ผมยกไม่ขึ้นอ่ะ ผมสเต็งปลอมพี่ ผมยกไม่ขึ้น
ยกยกไปโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ให้ตายเถอะ
ระวังระวัง
แสดงว่าได้อาชีพนี้ไม่ดีแน่เลย เขาบอกว่าได้ stamina เพิ่มขึ้น ได้ strength เพิ่มขึ้น กระโดดสูงขึ้น โดนหลอกแล้ว
ต่อไป ยกมันให้ลงเหว
อะไรนะครับ ได้ยินว่าเรียกเด็กมา โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่
เด็กเรียกเด็กมาถึงบ้านเลยเหรอ
จับ
เอา
นี่ไงบัวแต่หัวล้อเจอเจอเด็กเอ็นมาถึงบ้านเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รถตัวอะไรมาเติมเยอะมาก เอาโนมา
ฆ่ามันสวยพี่
อืม
ยกเลยนะน้องพี่ เฮ้ย
โนมาโนมา
<laughs>
อีกเหรอ
เฮ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หัวก็โลหัวก็โล
โลก
อืมมาเจอพัดลมก็มา
หัวก็โลกโน่
โอ้โหผีไอ้นี่ก็มา หัวหน้าขาวมากันทั้งแก๊งเลยพี่ มากันสามตัว
สามเกลอไหมหาโน่
<laughs> เดินเข้าไปในห้องนั้นด้วย ไปดูพี่โน่จริง
เราไม่รอดแล้ว
อะไรวะน่ะ
เราเราไม่รอดแล้วสามเกลอไปหอ
<laughs>
โอ้โห
ถ้าเกิดผมมี strength
โอ้สาม
ผมว่าอยากจะดึงมันลงไปข้างล่างอยู่นะพลาสติก
พลาสติกสามเกลอ
พลาสติกอย่าไปพลาสติกพลาสติก
โอ้อะไรวะน่ะ
<laughs> มันไปทำอะไรกันอ่ะ
ดีพี่
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเชี่ย
เหยียบของ
ที่มันไปดูโอ้
เดี๋ยวพี่ไปชาร์จปืนยาสลบแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมานะ
ปืน ปืนไม่ตรง
โดนโดน
โดนอีกนัด
ปืนมันยังสะบัดเลย
เดี๋ยวรอปืนยาสลบแป๊บนึง
นัดสุดท้ายละ
เออ
โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยปืนลั่น
อุ้ย ปืน
<laughs> ปืนลั่นเรียบร้อย เอ้ยรู้แล้วส่งเหมยไปตายดีกว่า
<laughs>
ชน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 ปุ๊บแล้วกดเลยได้ไหมแบบให้มันโดนทับอ่ะ
เราเราต้องจับมันลงน้ำอ่ะพี่เดี๋ยวที่ชนนะถ้ามันล้มพี่อันนี้นะ เอ้ย
เฮ้ย
มาแล้วพี่ มาแล้วมาแล้ว เออนี่ไงโดนระเบิดตายหายหมด สวยครับทุกคนทำทำงานดีมาก
เอา มันตายหมดเลยเหรอ
ครับ
ไปหมดเลย
เสียชีวิตหมดแล้ว
ไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยเด็กไอเด็กไอเด็กมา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 
กล่องระเบิดอะดิจุ่มน้ำเลยพี่น
นี่ จิ้
อ่
ั่นแหละ
ม
า
โคตรรวย ไปขายเอาไปขายนั่นแหละเออเอาเหมือนไปชุบ
ไม่ยังไม่ตายยังไปชุบอะไรล่ะ
เอา เอาไม่ตาย
จัดเลย
เดี๋ยวเปล่าหลับ
มีนี่สองชิ้นอ่ะ มีมีมีนี่สองชิ้นมีนี่สองชิ้น
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เกือบเกือบเกือบโอ้โหดีนะกดกระโดดทัน เกือบแล้วพี่การ
เอาในรถต่อในรถ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
กดเลยเปล่ากดเลยเปล่ากดขายเลยนะ
เจอเด็กไปหน่อยไม่ได้เลย ถึงกับจะฆาตกรรมกันเลย
ตั้งใจตั้งใจ
กดเลยก็ได้พี่ในแบบไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
โอเคโอเค
มันเจ็ดหมื่นห้าแล้วด้วย มันน่าจะโดนกล่องกล่องไม้ระเบิดใส่
ใช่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 ระเบิดตีหายไปสามตัวเลย ระวังส่งเงิน
อุ้ยหกหมื่นสี่เลยว่ะ
ไอ้นี่ไงที่ชาร์จ โอ้
ไม่ได้เอาออกมาหรือเปล่าพี่ หมดแล้วมั้ง
อุ้ยเต็มเต็มเต็มที่ชาร์จเต็ม
เต็มเต็มนะ
อ๋อนี่ไม่เหลือแล้วดิปืนน่าจะอยู่พี่ชาร์จปืนก็ได้มั้งพี่
เห็นปืนกระเด็นออกไปข้างนอกไม่ใช่หรออ๋ออ๋ออยู่นี่
นี่เลย
พี่การพี่การเก็บมาพี่การเก็บมาเอาไปลองใช้ก็ได้พี่แต่ต้องอยู่นิ่งๆหน่อยนะปืนมันไม่ตรงเป้า
อ่า
ปืนมันหลอกตา
มือมันสาย
ไม่มีอันนั้นมีแต่คนไม่ใช่เหรอพี่ อันนี้มีแต่คนนะพี่
มากลับบ้าน
เอาเลย checkpoint หนึ่งเหรอ
ใช่
คือ
คนตายมีคนตาย
เต็มไปไหนวะเนี่ย
โหไปไหนแล้ว
เออ
โอ้พี่โน่อยู่ฝั่งนู้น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 
ออกกันเถอะทุกคน
เฮ้ยพี่ เอายังยังอยู่ยังอยู่ พี่โน่พี่การล่วง
มาเด็กมา
นั่นไงหัวพี่โน่ พี่การระวังพี่
เด็กมันมา โลโม่มา
ดูดไม่ถึงวะ
ทั้งหมด
หัวพี่โน่อยู่ข้างบนนี่พี่
ใช่ใช่
นี่นี่นี่
อ๋ออย่างวน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาสลบไปแล้วมันลุกไปแล้ว เออ
ล้าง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 
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวจะหัวพี่โน่กลับไปด้วย พี่โน่ไปไหนแล้ววะ เอ้า โอเคผมต้องรอดผมต้องรอดจังหวะนี้ เราจะต้องรอดจังหวะนี้
โอ้ยอยากอยากทำเลย อยาก ไปแล้วเว้ย ไปดูก็อยู่ อย่า
โอ้ my god
ไอ้น้องอย่า
เฮ้ยผมพี่โดติด
โอ้ย โอ้ยอย่า อย่า
พี่ไปแล้ว
โอ้ยอย่า อย่า
ผมกระโหลก ไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่ เฮ้ยขอเข้ารถก่อนเถอะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าไม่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 
โอ้เร็วโอ้เร็ว
มันจะตายกันหมด
ไปเอาหัวก่อนไปเอาหัวก่อนเร็ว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 
มีหัวหนึ่งมีหัวหนึ่ง
เอาเหรอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
ตัดไปตัดไป
มาแล้ว
โอ้โหเอาทุกเม็ดจริงๆ
คือคือจี
ไม่ต้องรอด หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย